วันดรีมสาวแซ่บสวยสะบัดเก๋าแก่ อะไรก็ว่ากันไปสารพัดทีม แต่งหน้าเลยจ้ะ แต่งหน้า สู้ซ่าบาสโลปอะไรไม่รู้อะ แต่งหน้าทุกทีมเลย แต่งหน้าทุกทีมให้เวลา ให้เวลาสิบนาที แต่งหน้าทาปากเตรียมรับรางวัลทุกทีมค่ะ สิบนาทีนะคะให้เวลาโอเคเดี๋ยวเจอกัน
แล้วกลุ่มอื่นไม่ต้องแต่งเหรอ
เตรียมตัว
กลุ่มอื่นก็แต่งได้
ให้แต่งทุกทีมแต่จำชื่อไม่หมด บอกแล้วว่าเก้าทีมแต่งหน้าให้หมด
อ๋อ เออ ทั้งหมดนั่นแหละแต่งหมดเลยเก้าทีมนั่นแหละ
แต่งหมดเลยเก้าทีม เก้าทีมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครูครูทั้งสี่ท่านก็จะไปแต่งหน้าก่อน นะคะเพราะงั้นเดี๋ยวครูไม่สวยแพ้นักเรียน
แต่งแต่งให้อาจารย์วันชัยด้วยเพราะอาจารย์วันชัยเป็นคนแจก
โอ้โห น่ากลัวอาจารย์วันชัยเป็นคนแจกรางวัลนะคะพี่หยุงต้องแต่งหน้าด้วยกับอาจารย์นะคะเก้าทีมถ้าเดี๋ยวเรียกออกมาออกมาทีมใดหน้าจืดปากไม่แดง รอยังไม่แจก ชุดเดิมนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันสิบนาที
บ้านเรือนเคียงกันกับบ้านเรือนเคียงกัน บ้านเรือนเคียงกัน